เงินสงเคราะห์ศพเดือนนี้หักสมาชิกศพละ สี่สิบห้า สตางค์ครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับ จากมติที่ประชุมซูมนะครับเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมา สมาคมฌกสอสมแจ้งแล้วนะครับ สมาชิกหักเงินสงเคราะห์นะครับซึ่งสมาชิกจะต้องจ่ายศพละ สี่สิบห้า สตางค์ครับปกติแล้วท่านจะจ่ายศพละ ห้าสิบ สตางค์เนื่องจากว่าคณะกรรมการนะครับมีมตินะครับให้หักที่ สี่สิบห้า สตางค์ต่อศพครับ เพราะว่าสมาชิกก็จะได้รับเงินโดยประมาณอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทนะครับอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นสองพันยี่สิบสอง บาท สี่สิบ สตางค์ครับ ดังนั้นนะครับสมาชิกจึงจะส่งเงินสงเคราะห์ท่านละ สองร้อยแปดสิบสอง บาท หกสิบ สตางค์ครับ พี่น้องอสสมครับถ้าสมาชิกของเราเยอะขึ้น ท่านก็มีโอกาสที่จะจ่ายเงินสงเคราะห์ศพต่อศพนะครับน้อยลงนะครับน้อยลงจาก ห้าสิบ สตางค์ก็เป็น สี่สิบห้า สี่สิบสี่ สี่สิบสาม สตางค์เรื่อยไปนะครับพี่น้องครับดังนั้นนะครับจึงแจ้งให้พี่น้องอสสอสมทราบว่าคณะกรรมการก็จะมีการประชุมกันทุกเดือนนะครับแล้วก็แจ้งอสสอสมให้ทุกท่านทราบนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันด้วยและจะหักวันที่เท่าไหร่สำหรับเดือนธันวาคมนี้จะหักในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือวันที่เงินค่าป่วยการออกนั่นเองนะครับพี่น้องครับ เมื่อเงินค่าป่วยการออกแล้วก็อย่าเพิ่งรีบถอนนะครับให้ฌกสอสมหักให้เรียบร้อยก่อนแล้วจึงถอนนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่าและเพจ Facebook หมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับ ฝากพี่น้องได้กดติดตามช่อง TikTok นะครับหมอชาติอยากเล่าเพื่อติดตามข่าวสารจากหมอชาติอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ